Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์กันนะคะคำคุณศัพท์คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามให้คำนามมีความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นคำแปดคำนี้นะคะ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนแล้วก็อ่านออกเสียงกันค่ะ เริ่มจากคำที่หนึ่งนะคะอ่ะนักเรียนอย่าลืมเขียนหัวข้อตามนี้ค่ะคำคุณศัพท์แบบนี้นะคะ เขียนหัวข้อค่ะคำคุณศัพท์วงเล็บ adjective ค่ะ adjective a d j แล้วก็จุดนะคะ ใส่วงเล็บด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ มี แปด คำนะคะอ่ะเริ่มจากคำที่หนึ่งค่ะ มา fat fat แปลว่าอ้วนค่ะ คำที่สองค่ะ thin thin แปลว่าผอมค่ะ คำที่สามค่ะ tall tall แปลว่าสูงค่ะ คำที่สี่ค่ะ short short แปลว่าเตี้ยค่ะ คำที่ห้าค่ะ old old แปลว่าแก่ค่ะ คำที่หกค่ะ young young แปลว่าหนุ่มหรือสาวค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ big big แปลว่าใหญ่ค่ะ และคำสุดท้ายค่ะ คำที่แปดค่ะ small small แปลว่าเล็กค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์แบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง แปด คำนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.